เพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์แบรนด์หนึ่ง ที่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ นั่นก็คือ Confederate แบรนด์จากอเมริกา ที่สร้างมอเตอร์ไซค์เหมือนงานศิลปะที่วิ่งได้ แถมยังได้ชื่อว่าเป็นงานศิลปะที่เร็วที่สุดอีกด้วย ที่สำคัญคือ ดาราฮอลลีวูดอย่างแบรด พิตต์กับทอม ครูซก็ยังเป็นลูกค้าของเขาอีกด้วยนะ ชื่อแบรนด์มีที่มาที่ไปครับ Confederate ก่อตั้งโดยคุณแมทธิว แชมเบอร์สที่เมืองแบตตันบูชซึ่งเป็นเมืองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามกลางเมืองของสหรัฐทำให้แบรนด์นี้ไปพ้องกับกองทัพสมาพันธรัฐ จนเกิดเป็นประเด็นขึ้นมา แต่ทางคุณแชมเบอร์สก็ยืนยันว่าไม่มีเจตนาซ่อนเร้นอะไร และดูจากลูกค้าของเขาแล้ว ก็พอจะยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีข้อมูลแน่นอนครับ มอเตอร์ไซค์ตัวท็อปที่ไม่ควรพลาด Hellcat นี่คือรุ่นแรกที่ทำให้แบรนด์นี้เป็นที่รู้จักเลยครับ จุดเด่นคือเครื่องยนต์ V-Twin เป็นแกนหลักของเฟรมรถ มีกำลังถึง 145 แรงม้า และชิ้นส่วนทุกอย่าง จัดเต็มในแบบไม่ห่วงเลยครับ Wraith ชื่อรุ่นที่แปลว่าปีศาจครับ ซึ่งก็สมกับชื่อจริงๆ เพราะดีไซน์สุดล้ำยุคมาก จุดเด่นของรุ่นนี้คือ น้ำหนักเบาแค่ 186 กิโลกรัม และจุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้ขับขี่สนุกและควบคุมง่าย ราคาตอนนั้นก็แรงไม่เบาเลยครับ อยู่ประมาณ 1.7 ถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียว P51 รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรสุด เพราะตัวถังเป็นอลูมิเนียมชิ้นเดียวที่กึ่งขึ้นรูปจากวัสดุระดับเดียวกับเครื่องบิน แถมยังอยู่ในหนัง Transformer อีกด้วย แม้จะหนักกว่ารุ่นอื่น แต่เครื่องยนต์ V-Twin ขนาด 2,163 ซีซี ก็ทำให้กำลังถึง 200 แรงม้าเลยครับ ที่สำคัญผลิตแค่ 66 คัน และขายหมดในทันทีด้วยราคาประมาณ 4.6 ล้านบาท สรุปแล้ว Confederate ไม่ได้ขายแค่รถมอเตอร์ไซค์แต่ขายงานศิลปะที่เต็มไปด้วยความเร็ว และงานดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครจริงๆครับ ใครอยากได้ไปครอบครอง คงต้องรีบหน่อยแล้วครับ เพราะของดีๆ มันมีน้อยจริงๆครับ